สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Don't Starve Together นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดในเกมนี้กัน เรามาเลือกตัวกันเลยดีกว่าไป เลือกตัวนี้แหละ ตัวนี้เป็นตัวพื้นฐานเลยนะ ผมก็เล่นตัวอื่นไม่เป็นอ่ะ <laughs> ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกด้วย โอเค ตัวนี้มีการแต่งตัวด้วยเหรอ โอ้โบกมือด้วย แต่งตัวไปก็เท่านั้นนะ ผมไม่มีของอะไร โอเค อันนี้ เอ้าคือว่ากดเริ่ม <laughs> โอเค เริ่มกันเลยดีกว่าไป เข้าเกมมาแล้ว โอ้ เกมนี้เป็นเกมนานแล้วนะครับผม การเอาชีวิตรอดของเกมแนวนี้ครั้งแรกเราคงต้องแบบหาไม้หาของสินะ เราควรเราหาอะไรได้บ้าง อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ พูดอะไรวะ <laughs> ไม่รู้เรื่อง โอเค เราก็ต้องหาฟางเหรอ มีฟางกับไม้กิ่งไม้ อันนี้กิ่งไม้ใช่ไหม โอเค เอ้ย มันไม่เก็บอ่ะ โอเค ได้กิ่งไม้มาแล้ว อ๋อ กด spacebar คือเก็บของ auto เหรอ โอเคดิ สบายขึ้นเยอะ แล้วเราต้องหาของทำการตัดไม้ใช่ไหม เราคงต้องเก็บของตามพื้น เกมนี้มันจะยากกว่า Terraria นะ ตรงที่มันมีค่าสติกับค่าความหิวอะที่เห็นด้านมุมขวาบนนะครับผม อันนี้ก็น่าจะ อันนี้ไงขวานใช่ไหม โอเค แล้วตัดไม้ได้แล้ว โอเค เราไปตัดไม้กันเถอะปึ๊บเราต้องกดย้ำๆเมื่อตัดไม้ <laughs> โอ้ย โอเค ไม้ล้ม แล้วนี่ผมก็ต้องหาวิธีการทำโต๊ะคราฟเลยไหมเนี่ย แล้วโต๊ะคราฟมันอยู่ไหนอะผมทำไม่เป็นนะเนี่ย ผมไม่รู้เลยอะมันก็เหมือนกับเกมเอาชีวิตรอดปกติทั่วไปละมั้ง part แรกมาเราก็ต้องทำการสำรวจพื้นที่ หรือไม่ก็ทำบ้านอะไรประมาณเนี้ย ผมไปดูดูหาข้อมูลมา คือถ้าเราไม่ปลูก ถ้าแบบถ้าเราตัดต้นไม้แล้วไม่ปลูกต้นไม้จะมีเทพเจ้าพิโรธมาหาเรา <laughs> เราต้องหาวิธีปลูกต้นไม้ให้เร็วที่สุด <laughs> โอเค ปลูกต้นไม้ นี่ไงปลูกได้แล้ว ผมจะปลูกต้นไม้บริเวณแถวบ้านนะ เวลาเราจะอยากได้ไม้หรืออยากได้ถ่านอย่างเงี้ย เราจะมาเผาต้นไม้ไง ถ้าเราอยากได้ถ่าน มันจะได้แบบใกล้ๆบ้านเราไม่ต้องไปไกลประมาณนี้ครับผม ทำคบเพลิงด้วยดีกว่า เพราะว่าตอนคืนมันทำให้ค่าสมองเราอะลดลง เราต้องทำคบเพลิงให้มันสว่าง มันเป็นแค่คบเพลิงเริ่มต้นอะผมก็ลองทำเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่งเอาไม้ใส่ไปเลยดีกว่าไป ยังไม่มืดเลย ยังเช้าอยู่ ผมว่าเราทำอีเตอร์ไว้ด้วยดีกว่า เวลาเราหินเอาอะไรจะได้สะดวกสะดวก อืม คือมันต้องหาอาหารด้วยเกมเนี้ยผมไม่รู้ว่าอาหารมันได้จากไหนบ้าง คือยังไงผมก็ต้องหาอาหารอะถึงผมจะไม่รู้ว่าอาหารเอาจากไหนก็เหอะ โอเค แล้วก็เก็บของได้เปิดกันไปก่อนนะโอ้ยเย็นแล้วเหรอ โอ้โหเวลาผ่านไปไวมากเลยเกมนี้ ไวจริง แป๊บแป๊บเย็นแล้วอ่ะ ยังไม่ถึง ผมเล่นยังไม่ถึงสิบนาทีเลยมั้งเนี่ย โอ้โหโคตรไวเลย โอเค เราก็จะตัดไม้สำรองไว้ก่อนนะ เอาไว้เป็นเชื้อเพลิงกับคบเพลิงเรา ข้างหน้าเราเป็นทะเลทรายอ่ะ เราลองไปสำรวจดูดีกว่า มันจะมืดแล้วก็ช่างมัน วันแรกอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ มีอะไรบ้างเอ่ย ทะเลทราย โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมืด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 เราเอาลงหลุมทำไมอ่ะที่ผมจะหนี โอ้โคตรมืดเลยก็เพิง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 เออ เฮ้ยมืดจริง มันมืดแบบไม่เห็นอะไรเลยอะ โอ้โหโคตรสยองขวัญ มันมืดมากเลยทุกคนแบบว่าไม่เห็นอะไรเลยจริงๆนะเนี่ยมันมืดอย่างนั้นเลยอ่ะ โอ้โหต้องมีคบเพลิง โอเคเช้าพอดีเลยพอเช้าแล้วจะ save ให้เหรอโอ้โห ค้างเลยเพราะเช้า <laughs> โอ้ทะเลทรายสินะเดี๋ยวจะขุดหินกันเลย มีอะไรไหมเอ่ย เป็นหินปกติอะไม่มีอะไร อันนี้เป็นต้นไม้เหรอ โอเคระหว่างนี้เราก็จะขุดหินหาหินไปนะครับผมเพราะวิหินมันก็น่าจะจำเป็นสิ่งนี้มันน่าจะใช่โต๊ะคราฟแหละ แล้ว gold nugget นี่มันหาจากไหนอะ เดี๋ยวผมต้องไปหา gold nugget อีก ผมจะสำรวจให้มันทั่วๆนะ โอ้อ๋อมีต้นไม้ที่ถูกเผาเป็นถ่านเลยทะเลทรายอันตรายจริงๆโอเคตัดต้นไม้นี้ได้ได้กิ่งไม้อะทุกคน <laughs> โอ้ตัดต้นที่มันโดนเผามันก็จะได้ถ่านใช่ไหม โอ้โหมีคนตายด้วย อือหือ มีอะไรอีกไหมอะเฮ้ย ข้างล่างคืออะไรอะไอ้ตัวใหญ่ๆราชาแมลงวันอุ้ยร้อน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 เอ้ยมันเห็นผมเฮ้ยมันไล่ผมอย่าไอ้ เฮ้ยแมวน่ากลัวไม่ชอบเออมันกูโอ้โหโคตรแรงโอ้โหหมกบกโมโหอะไรโอ้โห มันใช้มืออันอ่อนไหวของมันตีผมทีเดียวเองนะน่ะ สุดยอดแห่งความรุนแรง เจริญ หูแรงเกินไม่ไหวสู้ไม่ไหว โอเคเดี๋ยวผมจะไปหา gold nugget แล้วพวก monster พวกนั้นมันเป็นมิตรปะ <laughs> gold nugget อยู่ไหนวะ ผมจะลองทุบหินหน้าตาประหลาดดูเผื่อมี gold nugget อืออือ ฮะ เอาฮีเตอร์พังอุ้ยมึงไม่เป็นมิตรมันไม่เป็นมิตรไม่เอาไม่เอา ไม่เอามันไม่เป็นมิตรมันจะฆ่าผมโอ้โห โอ้ผมอยากรู้ ผมสู้ใครเขาไม่ได้จริงๆเหรอ โอ้จะตายอ่ะสู้ใครเขาไม่ได้เลยอ่ะผมอ่ะผมต้องทำยังไงเนี่ยถึงจะสู้เขาบ้านเขาได้ อุ้ยมันวิ่งมาอุ้ยโคตรแรงจะตายอีกนิดเดียวเอง มันจะมาเล่นผมทำไมผมทำอะไรผิดนักหนาผมไปผมไปทำอะไรมันตอนไหนก็ไม่รู้ โอ้ชีวิต โอเคไปแล้ว นี่ไงโกนักเก็ตใช่เลย โอ้ไม่ยุ่ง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  โอเคผมได้มาแล้วนี่ไง น่าจะเป็นโต๊ะคราฟนะอันเนี้ยผมไม่มั่นใจอ่ะ แต่หน้าตามันเหมือนไอ้นี่มากเลยอะไรนะหุ่นหุ่นซ้อม <laughs> หุ่นซ้อมฟันอะ <laughs> หุ่นซ้อมนักรบอะ มันเหมือนมากเลยมันไม่ผมไม่คิดว่ามันเป็นโต๊ะคราฟด้วยซ้ำเนี่ย <laughs> ถ้ามันใช่นี่ผมจะฮามากเลย เอ้าแล้วที่ตั้งแคมป์เราไปไหนอะ เอ้าหายเอ้าคบเพลิงผมหายไอ้ โอ้ช่างมันตั้งไว้ตรงเนี้ย ตืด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  ได้แล้วแล้วผมจะสร้างนี่ใหม่นะ โอเค ใช่ไหมกดใช้ยังไงอะ กดตรงนี้เหรอ โอ้โหโต๊ะคราฟจริงๆไง ทำไมไม่ทำให้มันดีกว่านี้วะ กูก็นึกว่า กูนึกว่าหุ่นซ้อมรบไอ้ นาฬิกาเหรอ อะไรวะเนี่ยเข็มทิศ เอามาทำไมวะ หาที่มันมีประโยชน์กว่านี้ดิ เออนี่คบเพลิงอันใหญ่ คบเพลิงอันใหญ่คงไม่มอดใช่ไหม โอเคคบเพลิงอันใหญ่ มีอะไรอีกปะ อันนี้ผมสำรวจดูรอบๆนะว่าเออของคราฟอะมีอะไรบ้างอันนี้เป็นหมวดหมู่อาวุธ เราน่าต้องทำหอก ชุดเกราะเหรอเฮ้ยชุดเกราะก็น่าสนใจนะ แล้วก็อะไรบ้าง อืม อันนี้พวกไม่ทำอะไรอะขุดดินอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรก่อน <laughs> อันนี้เสียมใช่ไหมอันนี้เป็นอะไรอ่ะที่ศูนย์ <laughs> แล้วมันเหมือนด้วยนะที่ศูนย์เนี่ย โอ้ยออกแบบมาเสมือนเลย โอ้ มีอะไรกูวะ ไม่มีแล้วอ่ะไม่มีอะไรแล้วอ่ะ นี่ผมเล็งๆผมอยากได้กระเป๋าอ่ะอืมอันนี้คืออะไรอ่ะเพชรเจ้ามงกุฎไม่รู้เหมือนกันเพชรกันยัน <laughs> ผมไม่รู้แล้วอ่ะว่าจะทำอะไร ก่อนที่จะมืดจะผมไปหาฟืนเพิ่มดีกว่าผมว่าแค่นี้ไม่น่าพอหรอกผมก็เก็บของเลยเปิดไปด้วยจะได้มีของเอามาครับโอเคตัดเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เวลาต้นไม้มันโตมันวุบอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> ผมจะตัดไปเรื่อยๆนะเพื่อหาฟืนเฮ้ยมืดแล้ว มืดแล้ว เก็บของรีบกลับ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 อ้า โอ้ยโคตรมืดเลยทุกคนเวลามันมืดทีแบบ มองไม่เห็นทางอ่ะ ไม่เปิดไฟหน้ารถวะ <laughs> โอ้โห โอเคเช้าแล้วเราไปหาวัตถุดิบกันเพิ่มดีกว่าไป เราไปหาวัตถุดิบกัน วันนี้ผมจะมาลองล่าเนื้อดู ว่ามันจะได้ไหม เฮ้ยไล่มันไล่มันไล่ไล่ เอ้ย อู้ ได้ ได้เนื้อ โอเค ลาบปากแล้ววันนี้อิ่มแน่นอน เราไปหาวัตถุดิบเพิ่มกันดีกว่า ผมว่าผมจะทำชุดเกราะกับกระเป๋าอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปหาวัตถุดิบมาทำกระเป๋ากับชุดเกราะแล้วกันนะ กลับมาแล้ว ผมทำได้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองคราฟเชือกก่อน มันรู้สึกว่ามันต้องใช้เชือกอะชุดเกราะ มันต้องใช้เหล็กว่ะ อ่า อันนี้ใช่ไหม ชุดเกราะใช้เชือกสามอันเหรอ ก็ต้องหาฟางเพิ่มดิ กระเป๋าก็ต้องหา <laughs> ใช้ฟางเยอะจัดเลย <laughs> ผมไปหาฟางเพิ่มก่อนตรงนี้แม่งเลยเหรอ โอ้ยเลยเหรอ เฮ้ย เจอ พอปะวะ น่าจะพอแหละมั้ง เอาเก็บสิ จะพอไหมอ่ะ ตรงเนี้ย มีดอกไม้ด้วยอ่ะ การเก็บดอกไม้ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเพิ่มค่าสติสมองเรานะทุกคน ถ้าค่าสมองเราลดอ่ะ อันตรายนะ เราจะเห็นภาพหลอน แล้วเราจะสู้กับ <laughs> ศัตรูในจินตนาการ โอ้ยลำบาก <laughs> ชีวิตในเกมนี้ จะมืดแล้ว กลับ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  เราน่าจะได้พอแล้วล่ะ เรามาเพิ่มฟืนกันเถอะ เราน่าจะพอแล้วนะ ลองดู โอ้ เชือก พอแล้ว แล้วพอทำกระเป๋าปะวะ ดึ๊บ ทำมาแล้ว กระเป๋าได้หกช่องเองเหรอ เอ้ย แปดดิ <laughs> แล้วยังไงวะหกวะ เรามาคราฟชุดเกราะกันเถอะ ครับ ปึ๊บ หึ เอาแล้วกระเป๋าหาย เอ้า เอ้า อย่าบอกนะ เฮ้ย ใส่ชุดเกราะกับกระเป๋าพร้อมกันไม่ได้ เฮ้ย เกมอะไรเนี่ย โอ้จบแล้วชีวิต โอ้โห ผมรู้แล้ว ผมอยากทำอะไร มันต้องมีโต๊ะคราฟอันอื่นบ้างแหละ ใช่ไหม เนี่ย ผมว่าผมอยากจะลองทำโต๊ะคราฟอันอื่นอะ ผมจะลองทำดูนะ ผมจะเริ่มจากอันที่มันทำง่ายๆก่อน อันนี้แหละ ผมจะลองดู แล้วพอเช้าปุ๊บผมไปหาวัตถุดิบเลย โอเค ไปเลย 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 หาวัตถุดิบกัน เดี๋ยวมืดดี เดี๋ยวมืดดี นี่ผ่านไปแค่ห้าวันเองนะ ตัวละครหลักผมนี่หนวดขึ้นเฟิร์มขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เกินห้าวันเอง ไม่เป็นไร ผมจะไม่โกนนะ หนวดขึ้นนะดีแล้ว ส่งโจรโดนใจครับผม เราจะหาวัตถุดิบไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ้ย อยากได้เนื้อ จริงๆผมอยากได้เนื้อมากเลยอะ คือเนื้อมันได้ยากอะ เพราะว่าเรามีแค่ห่อโง่ๆอันนี้ <laughs> อู้ นักเลงเจ้าถิ่น ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง เราจะไม่ไปฝั่งนั้นกัน ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งกับนักเลงเจ้าถิ่นเด็ดขาดครับผม ตกปลาก็น่าสนใจนะ นี่อะไรอ่ะ โอ้โห ทำไมดูหนองน้ำมันมีอะไรที่แบบ ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น ผมอยากได้เนื้อ แต่ผมหาวิธีล่าเนื้อไม่ได้เลยสักที ไม่เป็นไรผมก็กินธัญพืชกินเห็ดไปก่อน ยังเป็นสัตว์กินเนื้อไม่ได้ตอนนี้ต้องเป็นสัตว์กินพืช คือผมก็ไม่ค่อยชอบอะ เดินสำรวจแป๊บๆมืดแล้วอะ แต่ผมต้องเดินกลับแคมป์เนี่ย คือผมอยากได้ทริคที่แบบสำรวจตอนกลางคืนได้ หรือทำยังไงดีให้มันสำรวจตอนกลางคืนได้แบบเนี้ยครับผม ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกเลยนะ ผมไม่รู้จริงๆ ผมอยากทำแบบนั้นน่ะ โอ้ย เอาแครอทมาทำอาหาร <laughs> เป็นสัตว์กินพืชเต็มตัวเลย แครอทไม่เป็นไร แครอทอร่อยดี อิ่มท้อง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มีเนื้ออยู่ มีเนื้ออยู่ อันนึง โอ้ย อยากเป็นสัตว์กินเนื้อบ้างอ่ะ ผมจะมาทำโต๊ะคราฟแล้ว เนี่ยผมเล็งโต๊ะอันนี้เอาไว้อ่ะ ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไร มัน มันใช้เข็มทิศด้วยอ่ะ มันจะได้ มันจะได้ไม่เปลือง <laughs> ที่ผมครับเข็มทิศมา โอเค ผมจะลองสำรวจดูก่อนนะ มันก็ มันมีโต๊ะคราฟเพียงไม่กี่อันเองนะทุกคน จริงๆอ่ะ มันคราฟได้หมด เดี๋ยวผมจะลองคราฟอันนี้ดู ปึ๊บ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  ทำอะไรได้อ่ะ คือผมเห็นว่าไอ้เกมเนี่ยมันเปิดแมปไม่ได้ไง มันไม่มีแผนที่ ผมเลยจะทำแผนที่ มันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ อะไรกางเกงในอ่ะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยกับดักด้วยว่ะ ใช่ไหม แท็บ <laughs> มันเขียนว่าแท็บก็กับดักสิ มองมองยังไงเป็นกางเกงใน <laughs> โอเคเช้าแล้ว จริงๆผมเล่นมาหลายวัน โอ้ผมเล่นมาตั้งกี่วันแล้ววะ หกวัน <laughs> ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ มันมีระบบการนับ skill ด้วยนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามัน skill ไหนดีไง ผมก็จะมั่วๆไปก่อนแล้วกัน ผมจะมาลองวาง trap ดูนะครับ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มันมีหนูเยอะ เผื่อมันติดกับดัก ปึ๊บ วางไปแล้ว แล้วต้องไงต่อ รอเหรอ รอมันไปโดนเหรอ หึ มันจะโดนเหรอ เราต้องเอาอะไรเข้าไปอยู่ด้วยปะ หาดิ มีอะไรอยู่ไว้บ้าง อืม ช่างมัน เอ๊ะ เมล็ดพืช เอ๊ะ ลองเอาเมล็ดพืชไปไปยัดใส่ดู ได้ป่าวะ นี่ไง แล้วก็รอใช่ไหม นี่มีนกมากิน เป็นไงต่อ เอ้า เอามันกินเหยื่อฟรีเลยดิ กูทำมาทำไมเนี่ย โอ้ทำมันก็ไม่ติด โอ้ไปดีกว่า เฮ้ย สุสาน มีผีด้วยทุกคน ดูดิ เราไปยุ่งกับผีไม่ได้ใช่ไหม แต่ผีออกมาหาเราได้ แล้วเราไปสำรวจกันต่อดีกว่า เอ้ย นั่นแร่อะไรอ่ะ สีขาวอ่ะ เห็นปะ เห็นปะ เดี๋ยวเราเก็บหญ้าก่อนแล้วเราไปดูกัน มันคือแร่อะไรอ่ะ น้ำแข็งเหรอ มันต้องใช้อีเตอร์เหรอ นี่ไง มันคือแร่อะไรวะ ผมไม่รู้อ่ะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย มีแต่ลูกกระตา โคตรสยองเลย ไอ้ไก่ ไอ้ไก่เหรอ เฮ้ย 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 มันจะเอา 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 มันวิ่งมาแล้ว เฮ้ย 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 อย่า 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 เฮ้ย ผมโอเคแล้ว โอเคแล้ว โอ้ จะเอา จะเอาต่อ อ๋อ กลับ กลับ อันตรายจริงๆว่ะโลกใบนี้ จะมืดแล้วเรากลับไปที่แคมป์กันดีกว่าไปจะมืดแล้วว่ะคือเล่นแป๊บๆก็มืด <laughs> ทำไมมืดไปจังวะโอ้โหถ่านหมดดีนะเรามีถ่าน โอเคสามก้อนโอ้โหสามก้อนสว่างมาก อืม คราวนี้เราก็ทำอาหารดีกว่านะ เอ๊ะอันนี้ไม่ทำได้ปะ มันคือน้ำแข็งทุกคน โอ้ดับไฟกูซะงั้น ไอ้ เฮ้ยคืนนี้ฝนตกเหรอโอ้โห ฝนตกคือโอ้โหต้องเพิ่มฟืนรัวๆเลยเพราะว่ามันทำให้ไฟดับเร็วมาก โอ้โหฝนตกเฉย ผมเพิ่งรู้ว่า Don't Starve มีฝนตกด้วยนะเนี่ย เราทำอาหารกันดีกว่าจ้ะ เราหิวมากเลยตอนนี้ไม่มีอะไรกินเลยเว้ย โอ้อาหารไรหล่อขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ โอเคเช้าแล้ว โอ้สบาย เฮ้ยเฮ้ย monster เอ้ยมันมันไล่เราอ่ะตัวอะไรอ่ะ โอ้โหโอ้โห มันไล่ไม่หยุดเลยดูดิต้องทำยังไงถึงสัตว์มันหลุดอ่ะโอ้โหดูดิมันไล่ไม่หยุดจริงๆอ่ะมันไล่สุดชีวิต <laughs> เฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะ มันยังอยู่อ่ะทุกคนดู เฮ้ยอันตรายวะ เฮ้ยผมผมไม่กล้าจริงๆนะเนี่ยผมกำลังเดินกลับแคมป์นะ เฮ้ยมันไล่อ่ะมันยังไล่อยู่เลยอ่ะมันต้องทำยังไงอ่ะเราต้องเราต้องสู้กับมันจริงๆเหรอเราต้องเอากับมันจริงๆเหรอ เนี่ยโอ้โหโอ้โหไล่ไม่หยุดเลย งั้นผมก็ลองสู้กับมันดูอุ้ยอุ้ยแรงอุ้ยแรง อุ้ยแรง อุ้ยตายผมตายโอ้โหเป็นวิญญาณเร่ร่อน โอ้คืนชีพไงวะ <laughs> ไปที่ประตูเหรอไปไหนอะคืนชีพไงเพราะผมไม่รู้จริง เอ่ออย่างนี้เหรอแล้วก็ ฟึบเอ้ยนี่ไงคืนชีพได้ โอ้ถ้าสมมุติเราไปอยู่ที่ไกลๆอ่ะเราจะคืนชีพยังไงวะ <laughs> ผมไม่เข้าใจ โอ้โหแล้วแล้วทุกครั้งที่ตายแล้วคืนชีพอ่ะ แม็ก เอช พี ลดด้วยนะ โอ้ สุดยอด โอ้โหแย่แล้วผมต้องฆ่ามันก่อนมืดอ่ะไม่งั้นผมอยู่ไม่ได้อ่ะปุ๊บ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  มันไล่ไม่หยุดจริงๆว่ะเราต้องเราต้องทำให้มันตุยจริงๆใช่ไหม ไปตุยซะอืม อุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่โดนงับงับอย่างนี้อะไรงับงับ ปุ๊บไม่โดน อุ้ยไม่โดนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมต้องทำให้มันตุยอ่ะผมต้องทำให้มันตุย โอ้ยผมโอ้โหพอผมตายนี่จิตหลอนด้วยนะ จิตหลอนด้วยเห็นเห็นภาพหลอนแล้วเห็นไหมตัวดำตัวเป็นเงาเงาดำดำที่เดินไปเดินมาเนี่ยเห็นไหมทุกคนคือเป็นเงาหลอนแล้วเห็นไหม คือผมต้องไปเก็บดอกไม้พรุ่งนี้เช้าใช่ไหมเออใช่มีคราฟของเล่นมา นี่ไงเห็นมันเขียนว่าทำให้สนุก ผมจะลองคราฟมาเล่นดูนะ ปึ๊บปึ๊บ ลองดูดิ ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ ตี attack โอเค สมองไม่เห็นขึ้นเลย <laughs> มันสนุกตรงไหนวะถามจริง <laughs> มันลง โอ้ย ผมว่าไปเก็บดอกไม้อันนี้แล้ว <laughs> ครับมาโคตรเสียดายวัตถุดิบเลย แล้วใช้เปลืองด้วยนะนะ ใช้ไม้ตั้งหลายแผ่น โอ้โห เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเยอะ ผมปิ้งเนื้อกันเดี๋ยวเผื่อไว้ตอนหิว <laughs> โอเคครับผมว่ามันมีอะไรแล้วล่ะ ผมว่าเราไว้ต่อ part หน้ากันดีกว่านะครับ <laughs> งั้นเอาเป็นว่า part นี้ผมต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ กดแชร์คลิปไปให้กับเพื่อนๆให้เพื่อนๆชมคลิปแล้วกดติดตามผมด้วยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย